สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู หมาย อำเภอ อะไรวะ อำเภอพรหมวิรามครับ ที่มะกรูดเขาที่ผมเคยมาตก น้ำสูงท่วมท่วมหัวแล้วครับ อันนี้มันลด ลดไปเยอะเลย นะครับ มันจะเป็นอ่าวแบบเป็นฝายเป็นอ่าว อ่าวครับ ก็เลยลองมาดู วันนี้ทำ เมื่อเช้าได้มาตัวแล้วครับ ปลา ปลาชะโด โลก็กว่าครับเป็นกระ เป็นกระดี่ที่ผม คิดค้นสร้างเองครับทำเอง <laughs> จะวางจำหน่าย น่าจะ ใกล้ๆ สักสิ้นปีครับหรืออีกสามสามเดือนครับ วันนี้ก็เลยเอากระดี่มาเทส เป็นเหยื่อตกปลากระดี่ครับเดี๋ยวจะให้ดู เมื่อเช้ามันมีหลายสีครับแต่วันนี้ รถอยู่จอดข้างบนครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่กระดี่ผมทำเองออกแบบเอง อันนี้เกี่ยวรูสามเลยครับผมเมื่อเช้าเกี่ยวรูสองกินรูสอง แล้วก็อันนี้สีนี่ครับ เห็นไหมครับเอามาสองคันครับ มีหลายสีครับ มีมีสะมีสี่แบบ แบบละห้าสีห้าสีครับผมทำเองทุกอย่างครับ ก็เลย มาลอง <laughs> มาลองเทสเหยื่อดูครับทำคลิปลง เดี๋ยวเราขอฝากติดตามผลงานด้วยครับลองชมดู วันนี้อากาศดีครับ <laughs> ไม่ ไม่ค่อยร้อน ไม่รู้มีตอเปล่ากลัวติดตอลงเลยครับ ตีสุ่มไปก่อน ยังไม่ต้องลงลึกมากครับเช็ค กลัวมีตอครับ น้ำตื้นนี่หว่า สวัสดี <laughs> สวัสดีครับ เอ่อ ได้แล้วครับ เอากระดี่ที่ ที่ผมผลิตเองครับ ตีเห็นมันขึ้นจิบตีจิบครับ ไซส์ก็มาสักโลก็กว่าครับ โลห้าโลหก กระดี่ เป็นกระดี่ที่ผมทำเองครับ เป็น เป็นงาน handmade ครับ เดี๋ยวจะมีชื่อ พันลำ Vibration ครับ ตีไปประมาณเมื่อเช้ามาตี ประมาณสักยี่สิบไม้ครับ ได้แล้วครับ ผลงาน กระดี่พันลำ Vibration ครับ ขอฝากติดตามผลงานด้วยครับ สี เป็นประกายครับ ทำเป็นทรงประกาย เป็นงานเคลือบ high gloss ครับ เคลือบแข็ง แต่ถ้าโดนฟันสะโดนี่ก็มีถลอกเหมือนกันสีถลอก เดี๋ยวติดตามผลงาน รับชมวันนี้นะครับวันอาทิตย์วันหยุดว่างๆลองมาดู test เหยื่อดูครับ มีหลายตัว เดี๋ยวลอง test ให้ดูครับ อันนี้ติดแล้วหนึ่งตัว ขอบพระคุณมากครับ เอาแล้วครับ ติดแล้ว โอ้ยกระสูบ โอ้ ได้แล้วครับ เหยื่อ พันลำ <laughs> กว่าจะได้ นี่ครับ กระสูบโอ้โห ตัวใหญ่มากครับ น่าจะ โลนึงได้ครับ กระสูบ มันมันกัดแล้วครับ มันกัดตึ๊กตึ๊กตึ๊ก แต่ผมไม่ได้เฮิร์ตผมเรียกว่าปลาเล็กครับ อันนี้ก็ฝากติดตามผลงานนะครับกัดกระดี่ พันลำครับที่ผมทำเองครับเดี๋ยวจะมีวางจำหน่ายครับ อันนี้เหมือนปลาจริงเลยครับเป็นงานฟอยล์ครับ ทำเองกับมือ ประมาณสามคัน ใช้คันเดียวครับคันเจ็ดฟุต <laughs> นี่ครับ สวยนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับกระดี่พันลำ Vibration นะครับ ก็เป็นหมาย หมายคลองครับ อันนี้ย้ายหมายเป็นมาหมายที่สองครับที่ห่างไปก็ ไปคุยกับชาวบ้านครับ <laughs> เลยไม่ได้ตก อันนี้เป็นหมายที่สองหมายเมื่อเช้าได้ปลาชะโดครับ ไปนั่งเล่นในห้างแล้วก็ บ่ายโมงบ่ายสองก็เพิ่งออกมาตกครับ จริงๆมีหลายสีครับ เดี๋ยวจะเอาสีเหลืองลองตีด้วยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองดู นี่ครับ กระดี่ ย้อนแสงไหมครับ เหมือนจริงมากครับ อันนี้น้ำหนักอยู่มาก ผมก็ยังไม่ได้ชั่งเลยครับ งานงานฝีมือครับ โอ้แค่เกี่ยว เกี่ยวรูสองนั่นเองนะครับ คันสั่นมากเลยครับ ถ้ารูสามไม่เอามันมันส่ายแรงมากครับ นึกว่าปลา ตีแล้วมันจะไปไกลมากครับ นี่ย้าย หาปลาขาวครับ ก็ จบ ก็จบทริป ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ตีได้ ช่วง เดี๋ยวไม่รอ ช่วง ช่วงเช้าทีเดียวครับ สักสิบโมง กับบ่ายโมง นั่งคุยกับชาวบ้านนะครับ แล้วก็มาตีช่วงบ่ายบ่ายสอง นี่เดี๋ยวจะกลับแล้วครับมาตีที่นี่ ฝนมันมา มืดมาเลย ตีได้สักมาสักชั่วโมง สองชั่วโมงได้ครับเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวขอขอฝากติดตาม เอ่อ กระดี่พันลำด้วยครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ แล้วก็ มีหลายสีครับ เป็นงาน งานที่สวยอย่างนี้เด่นดีมากครับขันสั่นเลย มันจะมี เราก็จะมีงาน งานงานเสมือนจริงนะครับปลา ซองมันเป็นซองขุ่นๆนะครับมันดูเหมือน เหมือนไม่เห็นชัดครับเดี๋ยวมาดูผลงานครับ นี่เอา นี่ เดี๋ยวเห็นนะ เดี๋ยว ขากล้องผมก็ ไม่ค่อยดีด้วย นี่ครับ เห็นไหมครับ ปลากด ปลากดเล็ก กระสูบใหญ่มากครับกระสูบโลได้ครับแล้วก็ปลาชะโดโลกว่าครับวันนี้ จริงๆมัน มีปลาใหญ่ ที่เมื่อเช้ากัด ไม่รู้จะเป็นปลาอะไรกัดปุ๊บปุ๊บแล้วมันเหมือนสาย พี อี ผมข้างหน้าไม่ค่อยดีครับ มันไปขูดอะไรแน่นอนนะครับขาดเลยครับ เสียก็ดี ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับแล้วก็ เออยังไงผมจะตัดต่อลงคลิปให้ครับ จริงมันกัดหลายทีแต่ไม่ได้อัดคลิปไว้ครับ มันไม่ติดเพราะผมใช้โทรศัพท์มัน เดี๋ยวมันจะดับแล้วมันก็ร้อนๆดับๆครับมันไม่เหมือนกล้อง action cam ครับ ยังไม่มีทุน <laughs> ก็ฝากติดตามผลงานเอ่อกระดี่ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับกระดี่ตั้งชื่อว่าพันลำ Vibration นะครับ จะขายราคาไม่แพงครับเพราะเราเข้าใจว่ามันติดตอมันติดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมันจะเสียเงิน ก็จะขายในราคาย่อมเยาครับของคนไทยครับ อันนี้คิดค้นของผมเอง ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับกราบขอบคุณมากครับ